สวัสดีท่านผู้ชม เราเก็บบรรยากาศตั้งแต่ นครราชสีมานะครับ ต่างระดับตรงขามทะเลสอ ไปอำเภอสูงเนินสีคิ้วปากช่อง มวกเหล็ก สระบุรีจนกระทั่งถึง กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศในการเดินทางของเรานะครับ นี่ก็เป็นถนน หมายเลขทล2ครับถนนมิตรภาพ เป็นถนนลาดยางครับ มีทั้งหมด สายหลัก2เลนครับนะคู่ขนานอีก2เลนและ3เลนบางช่วง ทั้งหมด5เลนครับ ไป5เลนกับ5เลนในกิโลเมตรที่122ครับนะฮะกิโลเมตรที่2นั่นเองสตาร์ทกันที่นครราชสีมาครับนะ เกาะกลางบรรยากาศก็มีต้นดอกคูณเสียงแคน ครับ ต้นคูณสวยงามมากเลยทีเดียวครับนะ บรรยากาศในช่วงนี้ ข้างหน้าเราก็จะเป็นสะพานกลับรถครับ สะพานกลับรถ แถวนี้ก็ยังเขต อำเภอขามทะเลสอ นะครับ ผ่านสะพานกลับรถครับ ข้างบนหัวเรานี่เองครับ แถวนี้ก็เป็นปั๊มปตท. แล้วก็ซีเกตครับแถวนี้โรงงานผลิต
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 2
เซมิคอนดักเตอร์ซีเกตครับแถวนี้ครับ ซีเกตอยู่ขวามือเรานี่แหละครับ ซีเกต ข้างหน้าเรานี่ต้นดอกคูณเหลืองอร่ามสวยงามมากครับ ทั้งสอง ฝั่ง ตรงสะพานกลับรถ ในเขตอำเภอสูงเนินครับ สังเกตง่ายๆจะมีต้น น่าจะเป็นต้นปาล์ม หรือต้นตาลเนี่ยครับ ตรงเกาะกลางเนี่ยครับจะเป็นเขตอำเภอสูงเนินครับอันนี้ก็จะเป็นซุ้มรัชกาลที่10ครับในอำเภอสูงเนิน ตรงไปสูงเนินนครราชสีมา สระบุรีตรงไปครับ สำหรับอำเภอสูงเนินก็จะมีเพลงอยู่นะครับ ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนินนั่นเองครับแต่ปัจจุบันสีคิ้วก็เป็นอำเภอหนึ่งนะในจังหวัดนครราชสีมาครับ แถวนี้ก็จะเป็นเกาะกลางต้นลีลาวดีครับเนี่ย หรือต้น ดอกลั่นทมนั่นเองครับในอดีตนะแต่เปลี่ยนชื่อเป็นลีลาวดี นะ นี่ทรหมายเลข2ครับตรงนี้ก็มีหุ่นเหล็กนะครับ หุ่นเหล็ก แถวนี้เขาเรียกว่า บ้านมะเกลือใหม่หรือประมาณนี้ครับแถวนี้ทรหมายเลข2ครับนะตรงนี้จะเป็น สมเด็จโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับนะสมเด็จพระอาจารย์โตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก เนี่ยจะเป็น ด้านขวามือเรานี่แหละครับเนี่ยด้านขวามือเรา เนี่ยครับ จะเป็นสมเด็จโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับเนี่ย เราวิ่งต่อครับนะในถนนมิตรภาพ อันนี้จะเป็นช่วงอำเภอสีคิ้วครับนะ นี่ก็เป็นช่วงอำเภอสีคิ้วครับนะหรือต่างระดับสีคิ้ว สระบุรีตรงไปครับนะกรุงเทพก็ตรงไปครับ ถ้าจะเข้าซ้ายก็มอเตอร์เวย์ M6 นะสระบุรีกรุงเทพ วันนี้เราจะวิ่งบนถนนหมายเลข2ครับมิตรภาพ อันนี้จะเป็นแยกสีคิ้วโชคชัย สามารถไปทั้งชัยภูมิบุรีรัมย์ นะอุบล ถึงอุบลเลยนะครับตรงนี้จะเป็นต่างระดับสีคิ้ว นะครับ เนี่ยเป็นสะพานต่างระดับสีคิ้วครับ ลอดไปลอดมานะไปทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล หรือจะไปใหญ่ชัยภูมิ นะ ชัยภูมิเพชรบูรณ์เลยไปถึง นู่นล่ะครับ เหนือทางเหนือของประเทศไทยก็ไปได้ครับ ในระหว่างทางก็มีปั๊มปตท.อยู่ตลอดเส้นทางนะครับ ปั๊มปตท.ปั๊มอื่นๆก็มีนะครับ นี่จะเป็นสะพานลอยคนข้ามครับนะ มีปั๊มเชลปั๊มบางจาก นะ แล้วก็รวมทั้งตรงข้ามก็มีปั๊มปตท.ครับเนี่ยแถวนี้ แถวนี้ก็เป็น Mountain Green ครับนะ Mountain Green นะเป็น รีสอร์ทแล้วก็ ตีกอล์ฟ หรือเป็น แหล่งท่องเที่ยวนะ จุดนี้ก็จะมีปั๊ม น้ำมัน PT ปั๊มปตท.นะครับเยอะเรียงรายกันเลยทีเดียวนะเติมกันได้ครับไม่ต้องกังวล ว่าน้ำมันจะหมด เนี่ยข้างหน้าเราข้างบนก็จะเป็นทางด่วน บางปะอินโคราชครับ แถวนี้ก็เป็นแถว เรือนจำคลองไผ่ครับเนี่ยข้างบนเรานี่แหละครับเป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ บางปะอินโคราชที่แอดมินได้ รีวิวให้กับ FC ได้รับชมกันนั่นเองนะวันนี้ดูข้างล่าง นะครับอันนี้จะเป็นตรงเรือนจำคลองไผ่ที่เป็นอุโมงค์ครับ เนี่ย เราก็จะวิ่งบนถนนมิตรภาพครับนะใต้ทางด่วนบางปะอินโคราชนั่นเองครับนะ เก็บบรรยากาศช่วงอันนี้จะเป็นช่วงเรือนจำคลองไผ่ แล้วก็ เขื่อนลำตะคองครับ ไปจนถึงอำเภอปากช่อง นะ สวยงามมากครับแถวนี้ถนนทั้งหมด3เลนครับไป3เลนกลับ3เลนนะ บรรยากาศดี อากาศดี อากาศเย็นสบายครับนะเพราะเราเปิดแอร์อยู่ตลอด เนี่ยสองข้างทางก็จะมี เป็นบังเกอร์นะฮะ บังเกอร์หินที่ทำไว้เพื่อ สกัดดินสไลด์นะครับ จะดินสไลด์ลงมา ทางถนนหนทางนั่นเองครับเนี่ยตรงนี้จะสวยครับนะ โค้งสลับกับ ตามแนวเขาเลย นะอีกด้านขวามือเราก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองครับ เขื่อนที่กักเก็บน้ำได้ เป็นล้านล้าน เป็นล้านล้านลิตรนะครับเขื่อนขนาดใหญ่ ข้างบนก็มีรถวิ่งนะครับมอเตอร์เวย์ ช่วง เปิดให้ใช้นะฟรีตลอดปี 68 นะครับ เนี่ย แนวเขื่อนลำตะคองก็อยู่ประมาณนี้ครับ เนี่ยตรงนี้จะเห็นวิวเขื่อนที่สวยงามมากครับเนี่ยตรงนี้ เป็นเขื่อนขนาดใหญ่นะฮะกักเก็บน้ำได้ เป็นล้านล้านลิตรเลยทีเดียวครับนะฮะ รวมทั้งในส่วนของถนนมอเตอร์เวย์ด้านบนนี่แหละครับสวยงามทีเดียว วันนี้อากาศปลอดโปร่งครับเลยได้เห็นเขา ขนาดใหญ่ นะ คดเคี้ยวไปตามแนวเขาครับนะบนถนนมิตรภาพหมายเลข2ทลหมายเลข2นั่นเองครับ วิวตรงนี้ก็จะเห็นทั้งทางด่วนบางปะอินโคราช ภูเขา แล้วก็ถนนมิตรภาพนะครับ วิ่งคู่ขนานกันไปเลยนะ ตรงนี้จะสวยงามมากครับนะ ดูสิครับบรรยากาศนะ นี่ความเจริญของประเทศไทยนะ ถนนหนทางสะดวกสบายในการเดินทางนั่นเอง นี้ทางด่วนก็เป็นร่มเงาเลยทีเดียวครับ ถนนลาดยางครับอย่างดี อันนี้จะเป็นรถทัวร์กรุงเทพมุกดาหาร ครับ ที่จะไปกรุงเทพมหานครครับฝั่งนี้ เนี่ย เก็บบรรยากาศใต้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ช่วง ลำตะ นี่ลำตะคองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของลำตะคองที่มีอาหารขาย นะ มีร้านอาหารเยอะแยะครับบริเวณนี้ มีทั้งส้มตำไก่ย่างลาบน้ำตกนะ หรือจะเป็นอาหารทางภาคกลางหรืออาหารทางอีสาน ก็มีให้กินนะครับ แวะได้ แถวนี้ก็จะเป็น ค่ายทหารแล้วก็ศูนย์วิทยาศาสตร์นปากช่องครับแถวนี้ เขาเรียกศูนย์ฝึก สุนัขตำรวจหรือฝึกสุนัขทหารเนี่ยประมาณนี้แถวนี้ครับ นี่เลี้ยวซ้าย สะพานข้าม ต่างระดับก็จะเข้าอำเภอปากช่องได้ครับ เป็นสะพานข้ามถนนครับไปอำเภอปากช่อง พอถึงแนวนี้ครับเนี่ยทางด่วนก็จะเบี่ยงขวาเข้าไปเลยครับเนี่ย แต่ของเราก็ จะเบี่ยงซ้ายครับถนนมิตรภาพ
อีก 800 เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 2
นี่เราก็วิ่งถนนหมายเลข2นี่แหละครับนะ แถวบ้านหนองจานบ้านบ่อทองนะตรงไปสระบุรีและกรุงเทพครับจุดนี้ก็เป็น จุด อีกจุดหนึ่งที่เวลาเดินทางมาเนี่ยรถจะติดนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแนวเขา นะครับขึ้นเขาเนี่ยประมาณกิโลเมตรที่71เนี่ยครับ แถวนี้ก็มีน้องวัวน้องควายขายด้วยนะ หนูนาครับ อันนี้ก็จะเข้าช่วงที่จะเข้าอำเภอปากช่องเขาใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของมอเตอร์เวย์ที่เปิดใช้ครับตรงปากช่องเขาใหญ่ นะตรงศาล ปากช่องนี่แหละครับ อันนี้จะมีของฝากนะครับเป็นข้าวโพดผลไม้ หลากหลายชนิดครับนะริมข้างทาง อันนี้ก็เลี้ยวซ้ายก็จะไปอำเภอวังน้ำเขียวได้นะครับนะถ้า ตรงไปก็กรุงเทพมหานครอำเภอ วังน้ำเขียวเลี้ยวซ้ายเขาใหญ่เลี้ยวซ้ายครับเนี่ยตรงนี้แหละ ต่างระดับตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ก็จะมีปั๊มบางจากปั๊มเชลนะแล้วก็ปั๊มแก๊ส รวมทั้งปั๊มปตท.ด้านหน้านะในเขต อำเภอปากช่อง เขาใหญ่ครับเนี่ยตรงเกาะกลางบริเวณนี้จะสวยครับเนี่ยมีต้นคูน รวมทั้งต้นสัก เป็นทิวแถวสวยงามมากครับ อันนี้จะเป็น รถทัวร์กรุงเทพรัตนบุรี นะครับ ต้นสักช่วงนี้หน้าฝนนิดๆนะพอดีมีฝนก็ทำให้ต้นสักนี้เขียวขจีขึ้นมาเลยทีเดียวครับ เนี่ย อันนี้แนวต้นสัก นี่น่าจะประมาณ1,000 กว่าต้นแน่นอนครับตรงนี้บริเวณนี้นะ เยอะมากครับนะหลายสิบปีแล้วที่แอดมินเห็น ตั้งแต่ต้นเล็กๆสระบุรีตรงไปกรุงเทพตรงไปเลี้ยวซ้ายเขาใหญ่ครับ อันนี้ซ้ายขวาก็จะเป็นเอาท์เลทนะโลตัสนะครับ พรีเมียมเอาท์เลทครับนะมีหลากหลายยี่ห้อนะ เป็นสินค้าแบรนด์เนมฝั่งขวาก็จะเป็นโอโรตัสแมคโดนัลล์ นะครับ ตรง ทางขึ้นเขาใหญ่ครับแถวนี้ปากช่องเขาใหญ่ แถวบริเวณนี้ก็จะเป็นฟาร์มโชคชัยครับนะ เป็นฟาร์มโชคชัยอยู่ขวามือโชคชัย ฟาร์มครับตรงนี้นะ ตรงโค้งที่มีป้ายใหญ่ๆโตๆนี่แหละครับแถวๆนี้ฟาร์มโชคชัย มีสเต็กขายด้วยนะฟาร์มโชคชัย นมโชคชัยก็มีครับ ช่วงเทศกาลนะครับนะกำลัง รถฝั่งขวาที่ขึ้นมาจากกรุงเทพเนี่ย กำลังเยอะขึ้นแล้วครับนะ ช่วงวันที่ 11 12เนี่ยที่เราเดินทางครับ นี่จะมีช่องพิเศษให้เห็นแล้วครับ รถที่ขึ้นมาตรงบริเวณนี้เริ่มเยอะแล้วครับเนี่ย คืนนี้น่าจะเยอะนะครับคืนนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแถวกลางดงครับ แถวกลางดงนี้ก็จะมีเอาท์เลทเหมือนกันนะ ซ้ายมือเรานี่แหละครับเนี่ย FN Outlet นะ มีสินค้าแบรนด์เนมเหมือนกันนะครับมีโอกาสก็แวะมาดูครับ แถวอำเภอกลางดง นะ ตอนนี้ก็มี อะไรนะของขายตามรายทางเลยนะครับ ฝั่งขวาเรานี่แหละครับเนี่ย ขาที่จะขึ้นโคราชนี่ครับมีของ มีผลหมากรากไม้ของฝาก ไปเยี่ยมญาติ ในอำเภอกลางดง นะ ตรงกลางดงนี่เป็นสัญลักษณ์เลยนะ คือรถจะติดมากตรงบริเวณนี้นะเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขา ลงเขา เนี่ยที่เป็นบริเวณสะพานกลับรถด้านหน้าเราเนี่ยแหละครับ ขึ้นเขาแบบชันมากนะรถ10 ล้อ เนี่ย ค่อนข้างที่จะหนืดครับนะเวลานี้นะ ข้างล่างเราก็จะเป็นนู่นลงปูนล้วนๆนะครับแถวนี้ ที่จะเข้าอำเภอมวกเหล็กเนี่ยสระบุรีเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฝั่งขวามือเราเนี่ยรถติด ทยอยติดแล้วครับเพราะว่ารถ ช้าถ้าเกิดสมมติว่า10 ล้อเนี่ยวิ่งตรงเลนกลางอะไรเงี้ยครับ จะทำให้รถติดมากขึ้น แถวนี้ครับอำเภอมวกเหล็กสระบุรีครับเนี่ย มวกเหล็ก นี่มวกเหล็กสระบุรีนะครับ ขึ้นเขาลงเขาบริเวณนี้แหละ ตรงนี้ก็จะมีทางเลี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยซ้ายมือเราก็จะเป็น ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กครับนะ ข้างหน้าเราก็จะมีกะหรี่ปั๊บขายครับนะเป็นหลากหลายยี่ห้อครับนะ อันนี้จะเป็นฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กครับ บิ๊กโจ๊ก500 เมตร จากนี้ก็จะเป็นซื้อของฝากกะหรี่ปงกะหรี่ปั๊บนะ หรือภาษาจีนโซเกียวนะ มีหลากหลายไส้ครับนะ อันนี้รถทัวร์เห็นไหม2 ชั้นครับ รถเทรลเลอร์รถพ่วง แถวนี้ก็จะเป็นศูนย์ฝึกการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ ข้างหน้าเราก็จะเป็นจุด ขึ้นลงนะของทางด่วน บางปะอินโคราชครับ ทับกวางแถวนี้แหละ เนี่ยกำลังสร้างนะครับเนี่ย น่าจะเปิดใช้บริการเร็วๆนี้แหละ นะครับทางขึ้นลง นะของ ทางด่วนบางปะอินโคราช นะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ช่วงรอยต่อระหว่างมวกเหล็กสระบุรีครับนะ อันนี้ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยรถเทรลเลอร์ครับ อันนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทเทพประธานสเต็กเฮาส์ก็มีนะอันนี้จุดพักรถครับซ้ายมือเรา อันนี้จะเป็นจุด โค้งซ้ายโค้งขวาโค้งลงเขานะอันตรายครับ ช่วงนี้แอดมินอาจจะไม่ได้จับภาพนะครับ เนี่ยแถวนี้จะเป็นโรงปูนขนาดใหญ่นะครับ โรงปูนหลากหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นปูนตา TPI นะปูนนครหลวงไทย ปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยครับเนี่ย ให้เห็นกันเลยนะเป็นโรงงานขนาดใหญ่ นะครับสองข้างทางนี่แหละ เนี่ยครับ นี่จะเป็นโรงปูนขนาดใหญ่ๆเลยครับนะ ผลิตส่งออกต่างประเทศ ก็มีนะครับ เนี่ย ฝั่งขวาเราเนี่ยนะฮะรถเยอะแล้วครับสังเกตดูได้เลยครับ อันนี้จะเป็นโรงปูนตานกอินทรีครับ พอลงมานิดนึงก็จะเป็นเขตแถวเทศบาล ทับกวางครับแถวนี้ เทศบาลทับกวางครับนะ ก็รถก็ติดนะครับแถวนี้ถ้าสังเกตดูนะ ช่วงขาขึ้นขาลงก็แล้วแต่ครับนะ ช่วงทับกวางนี้ก็ติดครับ ตรงนี้ก็แยก ไปทางบ้านนาได้นะฮะ บ้านนาถ้าตรงไปก็สระบุรีครับนะ แต่นี้น่าจะเป็นแก่งคอยบ้านนานะแถวนี้ครับ เป็นถนนทั้งหมด4เลนครับคู่ขนานอีก2ทั้งหมด6เลน ไป6เลนกับ6เลนเป็น12เลนครับ ถ้า12เลนเนี่ยรถยังติดนะครับสมัยช่วงที่รถเยอะๆอะไรเงี้ย อันนี้ถ้าเราจะเลี่ยงเมืองก็ได้ครับนะเราไม่ต้องเข้าตัวเมืองสระบุรีครับ มีถนนเลี่ยงเมืองที่จะไปทาง กรุงเทพได้ไปทางลพบุรีได้นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องไปตัว อำเภอลพบุรีหรือจังหวัดลพบุรีนะ เราก็เลี่ยงเมือง สระบุรีได้ครับนะเพื่อ ป้องกันรถติดนะเดี๋ยววันนี้เราจะเลี่ยงตัวเมืองสระบุรีครับนะ เข้าถนนเลี่ยงเมืองนั่นเองครับนะเก็บบรรยากาศช่วงเลี่ยงเมือง เราจะเข้าซ้ายไว้ครับ เลี่ยงเมืองสระบุรีนะ จะสังเกตสวนริมเขาเนี่ยครับเป็นร้านอาหาร หรือเป็น ของที่ระลึก
ใช้สองช่องทาง
เนี่ยเราจะเข้าซ้ายนะครับถ้าตรงไปก็ จะไปลพบุรีเพชรบูรณ์ก็ได้นะครับ
อีก500 เมตรเลี้ยวซ้าย ช่องทางใดก็ได้เพื่อเบี่ยงซ้าย
พอเลี่ยงเมืองมาแล้วนะครับเราก็จะเข้าขวาไปเลยครับ เป็นถนนปูนนะครับนะ2เลนครับไป2 เลน
ขับต่อไปอีก .5 กิโลเมตร
กับ2เลนเช่นเดียวกันนะครับ ว่าไม่เข้าตัวเมืองสระบุรีครับ ตัวรถติด อันนี้ก็เข้าประตูน้ำพระอินทร์เรียบร้อยครับ ประตูน้ำพระอินทร์นี้ของอยุธยานะครับ ดูน้ำพระอินทร์แล้วก็จะเข้า ดอนเมืองครับ เก็บ นี่เป็นช่วงนวนคร นะประตูน้ำพระอินทร์ครับ รถก็เริ่มเยอะแล้ว พอจะเข้าในเขตกรุงเทพมหานครนี่ก็ รถจะเริ่มเยอะครับนะ อันนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับนะ3เลนครับคู่ขนาน2เลน ทั้งหมด5เลนไป5เลนกลับ5เลนครับ นะทั้งหมดเป็น10เลนครับนะ เข้ากรุงเทพมหานคร ขนาด10เลนรถยังติดนะครับ เนี่ยฮะ ขวามือเรานี่นะครับ นวนคร อันนี้กลับรถนวนคร อันนี้เลยจุดกลับรถไปแล้วนี่ก็จะเป็นเขตกรุงเทพแล้วครับเนี่ยเป็นเขต กรุงเทพมหานครครับโรตัสบิ๊กซี มีให้เห็นแล้วครับ นี่อยู่ชานเมืองก็มีนะครับ โรตัสเนี่ยครับสะพานข้าม ที่มาจาก นวนครคือโครงอุตสาหกรรมนวนครครับโรงงานอุตสาหกรรม นี่ครับ ทั้งหมด10 เลนครับไป5เลนกลับ5เลนครับ นี่เข้าเขตกรุงเทพมหานครแถวรังสิตตลาดไทยครับแถวนี้ครับ นี่ครับถ้าตรงไปก็กรุงเทพมหานครครับ ถ้าสะพานกลับรถก็ไปนวนคร แถวนี้ถ้ามาเย็นๆนะรถจะติดมากๆครับนะที่จะเข้ากรุงเทพ เนี่ยเพราะว่า รถเยอะครับนะทั้งสายเหนือสายอีสานนะครับ มาบรรจบกันที่ เส้นนี้แหละครับ อันนี้จะเป็นทลหมายเลข1ครับ เส้นพหลโยธินนะ เขาเรียกชื่อจริงเต็มๆของเส้นถนนเส้นนี้ครับ ก็คือเส้นพหลโยธินครับ นะครับ อันนี้ถ้าจะขึ้นทางด่วนบางโคแจ้งวัฒนะก็ตรง ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตก็ขึ้นได้นะครับแถวนี้ฮะ เข้าไปในตัวเมืองกรุงเทพมหานครครับ แถวนี้ตลาดไทยครับนะเห็นไหมฮะป้ายเบลอบ้าเลย นะครับแต่มีป้ายโตโยต้า ชัวบังนิดนึงครับนี่ตลาดไทย นี่ก็ ตลาดไทยก็เป็นตลาดส่งผลไม้ครับนะหลากหลายชนิด ส่งทุกชนิดครับ แถวนี้เขาเรียก คลองหลวงปทุมธานีครับเนี่ย ขวามือเรานี่ครับนะโรงพยาบาล ธรรมศาสตร์รังสิตครับ เนี่ยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะขวามือเรานี่แหละครับ อันนี้ก็เข้า รังสิตครับนะ สังเกตง่ายๆจะมีทางยกระดับนะ ทางยกระดับ อะไรนะดอนเมืองโฮปเวล หรือดอนเมืองโทเวเนี่ยครับถ้าแอดมินจำไม่ผิดครับ นี่ครับ ทางยกระดับ อันนี้ก็จะเป็น โทเวนะเขาเรียกโทเว นี่ก็เข้าไปตั้งแต่รังสิตไปถึงดอนเมืองแล้วก็ ถึงดินแดงครับนะ เนี่ยฮะ สิ้นสุดกันที่รังสิตนี่แหละครับ
ความงามคว้ารางวัลสุดยอดแบรนด์แห่งปี
สิ้นสุดกันตรง
จากองค์กรระดับสากลซุปเปอร์แบรนด์ thailand ตอกย้ำความสำเร็จแบรนด์อันดับหนึ่งในใจคนไทยทั้งประเทศ
5แยก ดินแดงครับ ตรงนี้รถเยอะๆเข้า กรุงเทพมหานครนั่นเองครับ
ไวตาเนชั่นพลัส
กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามวิดีโอดีๆของเรา ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามวิดีโอดีๆของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ